ฮะ
แต่กูยังงงเว้ย
น่ะโอ้ยมันจะรอดวะ พี่จะจะรอดไหมยังเนี้ย เยอะนะใครจะไม่งงก็ถามมาละ
งงอะไร จำได้หมดเลย
อันนี้กระทะหนึ่งโล กระทะหนึ่ง
อันนี้ชาบูหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามหนึ่ง
สบู่ครึ่งโล
อืมอันนี้กระทะ
หนึ่งโล สบู่ครึ่งโล เนาะ <laughs> อะไรเนี่ย ตากด ในกระทะหนึ่งโล เสื้อ สบู่หนึ่งโล ครึ่งโล เดี๋ยว <laughs> อันนี้อะไรนะ
อันนี้ของหน้าร้านของหน้าร้านนี่ยังไม่ต้องก็ได้เอาของออเดอร์ก่อนหน้าร้านเดี๋ยวกูมา
เอา